เจอลูกค้าหรือไปเจอผู้ที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราต้องเข้าใจว่าคนเราต้องเจอการปฏิเสธเสมอนะครับคือเราต้องสนุกกับการปฏิเสธอ่ะมันต้องเป็นเรื่องปกติเราเคยซื้อถั่วบังไหม เราเคยไปนั่งตามร้านอาหารอะไรพวกนี้ไหมฮะร้านเหล้าบ้างร้านนะผับบาร์บ้างจะเห็นถั่วเห็นบังมาขายถั่วเราเคยซื้อครั้งแรกเลยไหมฮะ บังเดินมาขายถั่วยี่สิบบักยี่สิบบักเอามายี่สิบบักยี่สิบบักเอามาเลยบังสามถุงเคยมีไหมส่วนใหญ่ปฏิเสธก่อนเพราะอะไรเพราะเราเอ๊ะมันจะสะอาดไหมวะ เอ๊ะก่อนจะตักถั่วให้เรามันไปตักตรงไหนมาก่อนหรือเปล่ามันไปเกาอะไรมาก่อนหรือเปล่านึกออกไหมเพราะฉะนั้นมนุษย์จะเกิดคู่เกิดมากับการตีความเสมอเราจะตีความตามประสบการณ์เรื่องเล่าที่เขาเล่ามานะครับสิ่งที่เคยพบเห็นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อถั่วของเราเนี่ยมันจะยากขึ้นไหมฮะ ยากขึ้นนะถามว่าในใจอยากกินไหมอยากกินแหละหิวแหละจะสั่งปลากระพงอีกจานหนึ่งมันก็ไม่ไหวนะจานร้อยแปดสิบนะสั่งถั่วบางยี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าเป็นกับแกล้มชั้นดีนึกภาพไหมแต่เราจะมีอคติขวางกั้นไว้อยู่เพราะว่าการสื่อสารนะฮะทางจิตของเราหรือการตีความของเรามันปิดกั้นการซื้อการปิดการขายของบังมันก็เลยยากขึ้น เคยเห็นบังใส่สูทผูกไทมาขายถั่วไหมฮะไม่เคยถูกไหม <laughs> ถูกไหม เพราะบังมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะบังเอาแบบนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยรู้จักบังคนหนึ่งผมก็นั่งแบบนั่งจิบดื่มกับเพื่อนๆเขาก็มาขายประจำผมถามบังเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวซื้อร้อยหนึ่งเลยแต่ผมถามหน่อย เวลาคนเขาไม่ซื้อบังเนี่ยบังรู้สึกยังไง บังบอกว่าไงรู้ไหม อีนี่บังอีนี่อีนี่บังก็เลยเป็นเรื่องปกติบังก็ชินแล้วบังก็ไม่สนเพราะว่าบังรู้อยู่แล้วยังไงเขาเขาไม่ซื้อเอ้า แล้วบังขายหมดไหมแต่ละวันแต่บังขายหมดเกลี้ยงเลยเอ้าบังทำไมขายหมดอ๋อ ก็ใครไม่ซื้อบังก็ไม่ขายคอนเซ็ปต์บังก็แค่นั้นเองอะเฮ้ยโอ้โหผมมาเกิด เขาเรียกว่าเกิดปัญญาขึ้นมาเลยครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของการขายที่ดีสุดคือใครไม่ซื้อฉันไม่ขาย แล้วฉันจะขายเฉพาะคนที่ซื้อถูกไหม เออมันก็ต้องมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะใครไม่ซื้อจะไปบังคับเขาเขาซื้อได้ยังไงคือคอนเซ็ปต์เขาบังก็บอกว่าไม่เป็นไรรอบแรกคนไม่ซื้อหรอกแล้วรอบสองบังก็ไปอีกยี่สิบบักยี่สิบบักเอาถั่วไหมถั่วไหมยี่สิบบักยี่สิบบักเอาไม่เอาบังไม่เอา รอบสามมารอบสี่มาท่านเชื่อไหมรอบห้าเราซื้อ เพราะอะไรครับไม่ไหวแล้วนะนะพอเล่ามันก็ครึ่งกลมแล้วจะสั่งกับแก้มเพิ่มมันแพงนะมาซะหน่อยบังเพราะอะไรครับหนึ่งเราเริ่มคุ้นเคยกับบังแล้ว เราเริ่มคุ้นเคยกับบังแล้วไอ้ทัศไอ้อคติที่เรามีกับบังเรื่องความสะอาดสะอาดเออว่าลืมลืมมันไปก่อนแล้วกันนะ บังรู้เทคนิคการขายชั้นเลิศก็คือว่าหนึ่งบังสร้างมวลชนสัมพันธ์ก่อนในร้านเหล้านั้นในร้านค้านั้นในร้านอาหารนั้น เขาสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีก่อนให้คนคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาก่อนเขาอาจจะไม่ยังไม่มีเทคนิคในการสื่อสารที่ดีนะฮะแต่เขาใช้เทคนิคในการสร้างความชอบและความไว้วางใจให้คนก่อนก่อนที่จะตักถั่วถึงแม้ว่าตอนแรกเราคิดว่าไม่รู้ไปเกาตรงไหนมาก็ตามเถอะตอนนี้อยากจะกินละนึกภาพไหมอยากมีกับแก้มละบังถึงจะได้ปิดการขายเพราะเนี่ยการขายหลายๆคนเนี่ยนะครับบอกว่าโอ้โหครั้งแรกเนี่ยหืมไม่มั่นใจนะฮะครั้งแรกลูกค้าปฏิเสธก็ท้อนะก็เหนื่อยไม่อยากทำแล้วก็ที่สองที่สามท่านนะ เราต้อง ไปปิดการขายลูกค้าให้ได้ถึงห้าครั้งแล้วจะประสบความสำเร็จและสิ่งแรกครับอันดับแรกคือเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเส้นทางของลูกค้าเนี่ยนะฮะมาจากการไม่รู้จักก่อนฮะถูกไหมเราไปเจอลูกค้า ใหม่ๆเจอคนไม่รู้จักสิ่งแรกเลยคือมันต้องมาจากการไม่รู้จักกันก่อนแล้วมันจะเริ่มมาเป็นการรู้จักครับ การรู้จักจากนั้นท่านต้อง สื่อสารอย่างไรก็ได้ให้เขารู้สึกชอบเราอะคนเราถ้าชอบเมื่อไหร่ใจจะเปิด เราเคยเอาง่ายสุภาพบุรุษเคยจีบสาวถูกไหมฮะเราเคยจีบสาวไหมฮะ อ๋อดูลักษณะหน้าตาดีๆอย่างนี้ไม่ต้องจีบใช่ไหมฮะแล้วแค่กระดิกนิ้วก็มาแล้ว ดูลักษณะนะผู้หญิงเคยถูกผู้ชายจีบไหมครับเคยไหม เคยแต่จีบผู้ชายโอ้โหผมชอบคุณพี่มากเลยนะมีกิ๊กบ้างนะก็จีบผู้ชายโอ้โหนี่ชอบมากเป็นผู้หญิงในฝันผมเลยนะ นะน่ารักมาก พูดจาดีไหมฮะดีไหม ชื่ออะไรล่ะครับน่ารักจังเลยอ่ะ เออบ้านอยู่ไหนครับอืมชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับงานอดิเรกชอบทำอะไรว่างๆชอบคือเขาจะแบบพูดจาดีกับเราถูกไหมเพื่อสร้างความชอบก่อนถ้าเราชอบเมื่อไหร่ปุ๊บ สิ่งที่จะตามมาคือความเชื่อครับเชื่อใจไว้ใจถูกไหมฮะเวลาที่คนเขาเอาง่าย ไอ้โลกโซเชียลทุกวันนี้ท่านเคยได้ยินไหมฮะเคยเห็นไหมเขาที่เขาหลอกหลอกกันตามโซเชียลหลอกให้รักอ่ะเคยไหมผมเป็นคนนึงที่เจอประสบการณ์นี้แรกๆก็จะทักมาก่อนชื่นชมเรานะว่าเราเก่งเราหน้าตาดีฐานะทางสังคมดีอาชีพการงานดีจังเลยครับพี่น่าสนใจจังเลยพี่ทำอะไรเหรอครับทำไมพี่เก่งจังเลยทำไมพี่พี่มีความรู้แบบนี้เนี่ยเขาจะคุยกับเราเพื่อเราเปิดใจฮะเปิดใจเสร็จปุ๊บพอเราชอบปุ๊บสิ่งที่จะตามมาคือเชื่อครับเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้นเชื่อว่าเขารักจริงเชื่อว่าเขาชอบเราจริงอยากจะอยู่กับเราจริงอ่าเริ่มเชื่อแล้วพอเชื่อเสร็จปุ๊บไว้ใจแล้ว เราก็จะเกิดการตัดสินใจแล้วฮะลูกค้าก็เหมือนกันครับ หลายครั้งที่เราซื้อสินค้าสังเกตไหมโอเคไอ้สินค้านี่อยากได้แล้วแหละแบรนด์ต่างๆเนี่ยคุณสมบัติฟังก์ชันคุณประโยชน์มันมีเหมือนกันเลยเท่าๆกันเลยแต่หลายครั้งที่เราตัดสินใจซื้อเพราะคนขายเคยไปไหมฮะ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมากเพราะตัวเราเองอ่ะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยเป็นสินค้าชั้นเลิศครับ ผลิตภัณฑ์ของเรามันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ของคนอื่นคู่แข่งของเราอ่ะของเขาก็ดีต่างคนต่างมีจุดดีจุดเด่นแต่เราต้องเด่นเราต้องเป็นสินค้าและนำพาลูกค้ามาพบกับผลิตภัณฑ์เราให้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก